สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira เลบินนะคะ แม่เพชรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่เพชรก็จะกำลังจะทานข้าวนะทุกคนแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกแม่เพชรนะคะ แจ่วบองแม่เพชรนะคะ ทุกคนมีติดตู้เย็นไว้นะคะ ขนาด 200 กรัมนะคะ ขนาด 200 กรัมนะคะ ทุกคนราคามันจะมีด้วยกัน 3 แบบนะคะ จะมีด้วยกัน 3 แบบก็คือแบบดิบนะคะ แบบดิบก็คือกระปุกละ 89 บาทนะคะ อันนี้คือราคาหน้าร้านนะคะ ทุกคนไม่รวมราคาส่งนะคะ อันนี้กระปุกละ 89 บาทนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางแม่เพชรก็บวกเพิ่มกระปุกละ 20 บาท เพราะว่า เก็บเงินปลายทางเนี่ยเราต้องเวลาเราโอนออกนะคะ เราต้องเสียภาษีนะคะ มันต้องเสียภาษีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น ใครสั่งได้ทั่วประเทศนะคะ สั่งได้ทั่วประเทศ ส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ทุกคน อันนี้แบบดิบ 89 บาทนะคะ แบบสุกนะคะ แบบสุก 109 บาท แบบสุก 109 บาทนะคะ แล้วก็แบบตัวนะคะ แบบตัวราคา 139 บาทนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ของมาถึงวันนี้ก็คือไปส่งให้ลูกค้าเลย เพราะว่าแม่เพชรโพสต์ขายนะคะ แม่เพชรโพสต์ขาย แล้วก็คือพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่มุกดาหารนะคะ เห็นนะคะ ก็สั่งซื้อนะคะ ก็ไปแล้ว6กระปุกนะคะ ทุกคนไปแล้ว6กระปุกนะคะ บางคนก็เอาทั้ง3สูตรเลยนะคะโอเค นี่นะ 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 อร่อยมากทุกคนอร่อยมากนี่ อันนี้สูตรนี้นะคะ เป็น เนี่ยเนื้อของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย หอมมากทุกคนหอมมากสูตรอุดรนะ นี่ นะ กระปุกหนึ่งได้เยอะนะ กระปุกหนึ่งได้เยอะกินได้เป็นเดือนนะคะ เราสามารถแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนแช่เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทานนานถึง2เดือนนะคะ เราก็ไม่ต้องไปโขลกไปตำให้มันเหนื่อยนะแม่เพชรโขลกให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ นะคะ เอาออกมาแค่นี้หวง คือมันอร่อยมาก เอาออกมาแค่นี้หวงนะ อันนี้ในกระปุกนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กิน ใส่ตู้เย็นไว้ทานนะคะ เวลาเราไม่มีกับข้าวเราก็แค่ข้าวเปล่านะคะ ข้าวเปล่าแล้วก็ทานกับน้ำพริก นะคะ ผักลวกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ไม่แพงเลยนะทุกคนมันไม่ได้แพงเลยนะ เนี่ยกระปุกละ 89 บาท สูตรดิบ สูตรสุก 109 บาท และก็แบบตัว 139 บาท ทานได้นานนะ ทานได้นานทุกคนนะคะ ถูกๆนะ ไม่แพงเลยโอเค มาทานข้าวด้วยกัน อันนี้น้ำพริกนะคะ เราก็จะ โรยลูกโดดหน่อยนะคะ ทุกคน โรยลูกโดดหน่อยกับผักลวกนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอันนี้ออกไปก่อนเอาน้ำพริกออกไปนิดนึง นะคะ จะได้เห็นกับข้าวของแม่เพชรนะคะ วันนี้นะคะกับข้าวแม่เพชรก็จะมี ร้อนมากทุกคนอากาศร้อนก็จะมี ผักลวกนะคะผักกาดเขาเรียกอะไรผักกาดจอเหรอผักกาดจอลวก แล้วก็มีผักขมผักขมยักษ์ ผักขมยักษ์ผักขมลวกนะคะ ทุกคนมีผักขมลวก มี กะหล่ำปลีนะคะ ทุกคนมีกะหล่ำปีแล้วก็มีมะเขือสด นะคะ แล้วก็มีปลาทูตัวใหญ่ๆ1ตัวนี่ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เคยคือ แจ่วบองแม่เพชรนะคะแจ่วบองแม่เพชรนะคะ ทุกคน แจ่วบองแม่เพชรนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะอ่ะ นี่ดูเนื้อปลาร้าได้อร่อยจริงๆทุกคน ผักแม่หล่น โอเค มาทานด้วยกัน นี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะข้าวเหนียวร้อนๆเลย ทานกับ แจ่วบองแม่เพชรอ่ะเดี๋ยว โอเค นี่ดูเนื้อนะ นี่ทานกับแจ่วบองแม่เพชร นี่ อร่อยทุกคนไม่เผ็ด ไม่เผ็ดนะคะ รสชาติดี ไม่เผ็ด ไม่มีกับข้าวนะ มีแค่แจ่วบองแม่เพชรนะคะทุกคนมีแค่แจ่วบองแม่เพชรกับ ผักสดๆเนี่ย ไม่อยากลวกก็กินกับผักสด อร่อย อร่อยมากทุกคน ซื้อไปทานดูแล้วคุณจะติดใจ เอาเถิบเข้ามาในกล้องหน่อย ทานกับปลาทูตัวใหญ่ๆปลาทู โอ้ยลืมถ่ายไอ้นี่ลง โอ้ยหล่น ลืมถ่ายลง <laughs> แล้วทุกคน แม่ลืมถ่ายลง เดี๋ยว ไม่รู้กล้องไหนเป็นกล้องไหนอ่ะ ถ่ายกับข้าวลงก่อน โอ้โห น้ำพริกก็น้อยน้อย เดี๋ยวใส่ <laughs> หวงหวง เจ้าของแบรนด์หวงน้ำพริก เจ้าของแบรนด์ก็ยังหวงนะคะทุกคน ด้วยความมันอร่อยไง <laughs> ก็ต้องหวงอ่ะ หวงทาน เหมือนสบู่เหมือนกัน สบู่ออร์แกนิกแม่เพชรใช้ดีมากนะคะ สบู่ Lady Soap นะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็หวงเหมือนกัน ต้องใช้หมดแบบหมดทุกก้อนอ่ะ ถึงยอมเปลี่ยน เอาก้อนใหม่มาใช้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูปไว้โพสต์นี่แหละทุกคนไม่ได้ถ่ายรูปไว้หรอก เนื้อแจ่วบองแม่เพชร โอเค โอ้ ช้อนคุณทำไมไปวางอยู่ตรงนี้ โอเค เอามากินต่อ มากินต่อนะคะทุกคน สั่งได้นะคะ ต่างประเทศไม่รู้ส่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่เพชรขอศึกษาก่อนนะ เนี่ย เห็นไหม มันอร่อยแค่ไหนเนี่ย ฮะ ติดปลายช้อนก็ไม่ได้นะ ติดปลายช้อนก็ไม่ได้ เสียดายนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ด ถ้าใครคิดว่ามันไม่เผ็ดก็เนี่ย ลูกโดด นี่ลูกโดด แล้วก็นี่น้ำพริก หอม อร่อย สะอาด ถูกหลักอนามัย ถูกใจพ่อ ถูกใจพ่อติ่งนะคะ เพราะว่าพ่อน่ะเป็นคนที่ชอบน้ำพริกมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำพริกกับผักลวกก็คือจบแกนะ ดูเหงื่อแม่ อากาศร้อนมาก 10 นาทีแล้วทุกคน 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวแม่อัดใหม่